สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะท้าทายความคิดของหลาย ๆ คนนะคะ เรื่องสัญญาแห่งจิตวิญญาณ หรือ soul contracts ค่ะ เราจะอิงจากเนื้อหาในแหล่งข้อมูลที่เราไปเจอมานะคะ คือพอดแคสต์ที่ชื่อว่าลุงเต่าเล่าอนาคต ตอนเกี่ยวกับสัญญาแห่งจิตวิญญาณนี้แหละค่ะ
ครับผม
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะว่า เอ๊ะ การที่เราเจอคนนั้นคนนี้หรือเจอเรื่องราวต่างๆ ในชีวิต ทั้งดีทั้งร้ายเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่จิตวิญญาณเราอาจจะตกลงไว้ก่อนเกิด แล้วเพื่อบทเรียนบางอย่าง แบบนี้จริงเหรอคะ วันนี้เราลองมาสำรวจแนวคิดนี้กันดูค่ะ ว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาว่ายังไงบ้าง
ครับ
ก็คือแนวคิดนี้นะครับมันเป็นการมองชีวิตในอีกมุมหนึ่งเลย เป็นมุมมองทางจิตวิญญาณที่เชื่อว่าทุกอย่างมันอาจจะมีเหตุผลเบื้องหลัง ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะครับ อาจจะมีการเหมือนกับตกลงหรือทำสัญญากันไว้ก่อน เพื่อให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในชีวิตนี้
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดแรกที่แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงเลยนะคะ คือขั้นตอนการตกลงก่อนเกิด ที่ว่ากันว่าเกิดในที่ที่เรียกว่าห้องโถงแห่งแสง Hall of Light เนี่ยค่ะ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร แล้วเกิดอะไรขึ้นที่นั่นตามมุมมองนี้คะ
ได้ครับ ตามที่แหล่งข้อมูลเขาอธิบายไว้นะครับ ห้องโถงแห่งแสงเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสภาวะหรืออาจจะเป็นมิติหนึ่งที่วิญญาณเราอยู่ก่อนที่จะมาเกิด ณที่นั้นนะครับ มันไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา หรือเรื่องร่างกายเหมือนอย่างพวกเราตอนนี้
อ๋อค่ะ
ก็เลยทำให้วิญญาณสามารถมองเห็นภาพรวมของชีวิตที่จะเป็นไปได้ทั้งหมดเลย
โห เห็นภาพรวมชีวิตก่อนเกิดเลยเหรอคะ แล้วจากนั้นก็คือการเลือกบทเรียนใช่ไหมคะ
ครับผม
แหล่งข้อมูลบอกว่า วิญญาณจะเลือกเองเลยว่าอยากจะเรียนรู้อะไรในชาตินี้ เช่น อาจจะอยากเรียนรู้เรื่องการให้อภัย การสูญเสียหรือความรักแบบที่ไม่มีเงื่อนไข ตรงนี้มันพลิกความคิดเหมือนกันนะคะ จากที่เราอาจจะมองว่าเป็นโชคร้าย กลายเป็นว่าเราอาจจะเลือกมาเจอเอง
เรียนพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นได้จริง ในโลกมนุษย์ที่มีข้อจำกัดเยอะแยะเนี่ยนะครับ วิญญาณที่เลือกบทเรียนนั้นๆ ก็จะต้องไปเหมือนไปทำข้อตกลงกับวิญญาณดวงอื่นๆ
อ๋อค่ะ
ที่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางกัน ให้มาช่วยแสดงบทบาทที่จำเป็นให้หน่อย
แสดงบทบาท
ครับ เช่น ถ้าเราเลือกบทเรียนเรื่องการให้อภัย ก็อาจจะต้องมีวิญญาณอีกดวงที่ตกลงจะมารับบทเป็นคนที่ทำให้เราเจ็บปวดมากๆ เพื่อสร้างสถานการณ์ให้เราได้เรียนรู้การให้อภัยจริงๆอะครับ
โห ตรงนี้เป็นประเด็นที่ฟังแล้วอาจจะรู้สึกท้าทายความรู้สึกมาก ๆ เลยนะคะ ที่ว่าคนที่ทำให้เราร้องไห้เขาอาจเป็นคนที่เราขอไว้ก่อนเกิดเหรอคะ แบบที่แหล่งข้อมูลเขาตั้งคำถามไว้เป๊ะเลย
ครับผม
มันยากเหมือนกันนะคะ ที่จะยอมรับโดยเฉพาะตอนที่เรากำลังเจ็บปวดอยู่จริง ๆ แหล่งข้อมูลเขาอธิบายเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็เป็นจุดที่คนมักจะสงสัยกับแนวคิดนี้มากที่สุด มุมมองที่เขานำเสนอคือในระดับของจิตวิญญาณที่มองจากภาพรวมมากๆแล้วเนี่ย มันไม่มีคำว่าเหยื่อหรือผู้ร้ายแบบที่เราเข้าใจกันในโลกมนุษย์หรอกครับ
อ๋อ
แต่มันเหมือนกับเป็นผู้ร่วมแสดงมากกว่า หรือที่เขาใช้คำว่าเพื่อนเก่าของวิญญาณ ที่ต่างก็อาสามาทำหน้าที่ตามที่ตกลงกันไว้
เพื่อนเก่าของวิญญาณ
ครับ บทบาทที่มันดูเหมือนจะเลวร้ายในสายตาเราเนี่ย จริงๆ แล้วในระดับวิญญาณ มันอาจจะเป็นการเสียสละอย่างหนึ่ง เพื่อผลักดันให้อีกฝ่ายได้เติบโตได้เรียนรู้บทเรียนที่ตัวเองเลือกมา พอเราลองมองในมุมนี้ความขุ่นเคืองมันอาจจะยังอยู่นะครับ แต่ลึกๆลงไปมันอาจจะมีความเข้าใจ หรืออาจจะมีความรู้สึกขอบคุณซ่อนอยู่ก็ได้
อืม เข้าใจมุมมองที่เขานำเสนอแล้วค่ะ คือมันการเปลี่ยนกรอบความคิดไปเลย ว่าทุกความสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องโชคดีโชคร้าย หรือเวรกรรมอะไรแบบนั้น แต่เป็นเหมือนสนามการเรียนรู้ของจิต
ถูกต้องครับ
อย่างที่แหล่งข้อมูลเขาใช้คำนี้เลย บางคนเข้ามาเหมือนเปิดประตูให้เรา แต่บางคนก็อาจจะเข้ามาเพื่อสอนให้เรากล้าที่จะปฏิเสธ หรือปิดประตูที่ไม่ใช่สำหรับเรา
ใช่เลยครับ และมีอีกแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ ความสัมพันธ์เนี่ยมันมักจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกระจกนะครับ
กระจก
ครับ กระจกที่สะท้อนสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจในตัวเอง คนที่เรามีปฏิกิริยาด้วยมากๆ ไม่ว่าจะรักมากหรือเกลียดมากเนี่ย คนคนนั้นมักจะสะท้อนปมบางอย่าง หรือบทเรียนที่เรายังก้าวข้ามมันไปไม่ได้
อืม ค่ะ
การเปลี่ยนมุมมองว่าทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา แต่เกิดขึ้นเพื่อเราเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญของแนวคิดนี้เลย มันช่วยให้เราเปลี่ยนจากคนที่รู้สึกว่าเป็นเหยื่อ มาเป็นผู้เรียนรู้ที่กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อเติบโตทางจิตวิญญาณ
อืม เข้าใจเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นสมมุติว่าเราเจอสถานการณ์ที่เหมือนจะเป็นบทเรียนตามสัญญา อย่างเรื่องการให้อภัย แต่เราทำไม่ได้ หรือเราเลือกที่จะหนีไปเลย แบบนี้จะถือว่าเราผิดสัญญาไหมคะ มันจะมีผลอะไรตามมาไหมคะในมุมมองนี้
ครับ จากมุมมองที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอนะครับคำว่าผิดสัญญาในแง่ของการลงโทษหรือการตัดสินเนี่ยไม่มีอยู่จริงครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แม้แต่การที่เราเลือกจะหนี หรือยังไม่พร้อมจะเผชิญหน้ากับบทเรียนนั้นๆเนี่ยก็ยังถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ที่ใหญ่กว่านั้นอยู่ดี วิญญาณจะไม่ถูกตัดสินอะไรเลยครับ แต่มันเหมือนจะมีเสียงสะท้อนจากข้างใน หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่จะวนกลับมาในรูปแบบอื่น เพื่อจะถามเราเบาๆว่า เจ้ารู้หรือยังว่าทำไมต้องเจอสิ่งนี้นะครับ
อืม
บทเรียนนั้นมันก็จะยังอยู่ตรงนั้น อาจจะเข้มข้นขึ้น หรือเปลี่ยนหน้าตาไป จนกว่าเราจะเกิดความเข้าใจจริง ๆ แล้วก็ก้าวผ่านมันไปได้ แก่นของมันไม่ใช่การบังคับเลยครับ แต่เป็นเหมือนรักที่ยังรอให้เจ้าจำได้ คือรอ รอจนกว่าเราจะพร้อมเรียนรู้และจำสภาวะเดิมแท้ที่เป็นความรักได้อีกครั้ง
ฟังดูเหมือนว่ากระบวนการเรียนรู้ของวิญญาณนี้เขาอดทนรอเรามากๆเลยนะคะ
ครับผม
และแนวคิดเรื่องวิญญาณที่ผูกพันกันข้ามภพข้ามชาติล่ะคะ อันนี้มันเกี่ยวข้องกับสัญญาพวกนี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับ แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงสัญญาแห่งการกลับมาพบกันด้วย ซึ่งอธิบายว่ามันมีกลุ่มวิญญาณที่อาจจะผูกพันกันมากๆ แล้วก็ตกลงกันว่าจะกลับมาเกิดเจอกันอีกในหลาย ๆ ชาติ
ค่ะ
เพื่อมาสานต่อบทเรียนที่อาจจะยังไม่จบ หรือเพื่อมาช่วยเหลือกันในการเรียนรู้บทเรียนใหม่
บทบาทนี่สลับกันได้ด้วยไหมคะ
ๆ สลับกันได้ครับ คนที่เคยเป็นพ่อแม่ในชาติหนึ่ง ชาติต่อไปอาจจะมาเกิดเป็นลูกเราก็ได้ หรือคนที่เคยเป็นศัตรูกันมากๆในอดีต อาจจะกลับมาเป็นเพื่อนแท้ หรือเป็นครูบาอาจารย์ในชาตินี้ก็ได้
อือหือ
สิ่งที่นำพาให้วิญญาณเหล่านี้กลับมาเจอกันอีกครั้งตามแนวคิดนี้นะครับ คือสิ่งที่เรียกว่าแรงดึงดูดทางพลังงานที่เรามองไม่เห็น ซึ่งมันเป็นเหมือนกลไกที่ทำให้สัญญาเหล่านี้มันทำงาน จนกว่าบทเรียนที่สำคัญที่สุด คือการเข้าใจความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเนี่ยจะสมบูรณ์จริง
ฟังดูเป็นเครือข่ายความสัมพันธ์ที่แบบซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้งข้ามเวลามากๆเลยนะคะ
ๆ ครับผม
แล้วในชีวิตประจำวันของเราล่ะคะ พอจะมีสัญญาณอะไรบอกเราได้ไหมคะ ว่าคนไหนที่เราอาจจะมีสัญญาผูกกันมาตามแนวคิดนี้
อืม แหล่งข้อมูลเขาชี้ไปที่ความรู้สึกข้างในเป็นหลักเลยครับ
ความรู้สึกข้างใน
ครับ อาจจะเป็นความรู้สึกคุ้นเคยอย่างแรง แบบอธิบายไม่ถูก ตอนเจอครั้งแรกเหมือน หัวใจมันสั่นเหมือนจำได้ทั้งๆที่เพิ่งเคยเจอกัน
อืม
แต่ที่น่าสนใจคือ สัญญาณเนี้ยมันไม่ได้มาแบบดีๆ เสมอไปนะครับ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
ครับ บางทีการเชื่อมต่อมันก็มาแบบอ่อนโยน อบอุ่น เหมือนเจอคนที่ใช่ คนที่เข้าใจเรามากๆ แต่บางทีมันก็อาจจะมาในรูปแบบของความขัดแย้งที่รุนแรง ความท้าทายที่เข้ามาปั่นป่วนชีวิตเราเหมือนพายุเลย
โห
ตามแนวคิดนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม ทั้งสองแบบถือเป็นผู้ส่งสารจากจักรวาล ที่กำลังมาบอกเราว่า เอ๊ะ ถึงเวลาแล้วนะ ที่จะต้องหันกลับมาเรียนรู้บทเรียนบางอย่างของหัวใจอีกครั้งแล้ว
หมายความว่าทั้งความรู้สึกดีๆ แล้วก็ความขัดแย้งแรงๆ ก็อาจจะเป็นสัญญาณของสัญญาได้ทั้งคู่เลย ไม่จำเป็นต้องสวยงามเสมอไป
ใช่ครับ
แล้ว แล้วสัญญานี้มันจะมีวันจบไหมคะ แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงการละวางจากสัญญาไว้ยังไงบ้างคะ
มีครับ มีจุดสิ้นสุดครับ สัญญาตามแนวคิดนี้จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อบทเรียนที่ผูกสัญญานั้นไว้เนี่ย มันได้ถูกเรียนรู้และทำความเข้าใจอย่างแท้จริงแล้ว
ค่ะ
การสิ้นสุดตรงนี้มันไม่ได้เกิดจากความโกรธ ความเกลียด หรือการตัดขาดแบบหักดิบนะครับ แต่เกิดจากความเข้าใจจริง
อ๋อ ความเข้าใจ
ๆ ครับ พอเราเข้าใจบทเรียนนั้นแล้ว ความรู้สึกผูกมัดมากๆ หรือความรู้สึกผลักไสมากๆ ต่อคนคนนั้น หรือสถานการณ์นั้น มันจะค่อยๆ จางหายไปเอง เหมือนเชือกที่มองไม่เห็น มันค่อยๆ คลายปมออก
อืม
แล้วเราก็จะเกิดความตระหนักรู้ว่า เออ ทุกคนต่างก็มีเส้นทางการเรียนรู้ของตัวเองนะ แล้วสุดท้ายทุกดวงวิญญาณก็กำลังเดินทางกลับไปที่เดียวกัน คือบ้านแห่งแสง หรือสภาวะดั้งเดิมที่เป็นหนึ่งเดียวนั่นแหละครับ
พอเข้าใจบทเรียนความผูกพันหรือแรงต้านนั้นก็คลายไปเอง ฟังทั้งหมดนี้แล้วเห็นภาพใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปแล้วแก่นสำคัญที่แหล่งข้อมูลนี้พยายามจะบอกก็คือ ภายใต้กรอบคิดนี้เนี่ย ไม่มีคำว่าบังเอิญในจักรวาลเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ นั่นคือข้อสรุปหลักของมุมมองนี้เลย ทุกการพบเจอ ทุกเหตุการณ์ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ มันถูกจัดวางมาอย่างมีความหมาย อย่างแม่นยำ ตามเจตนาและสัญญาที่ทำไว้ในระดับวิญญาณ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนที่เราผูกพันด้วยความรัก คนที่ทำให้เราเจ็บปวด หรือคนที่เรากำลังพยายามเรียนรู้ที่จะให้อภัย ในมุมมองนี้ทุกคนคือผู้ร่วมแสดงที่สำคัญมากๆ ในละครชีวิตเรื่องใหญ่ของเรา ที่มีเป้าหมายเดียวกัน คือการเติบโตของวิญญาณของเราแต่ละคนครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ช่วยอธิบายมุมมองจากแหล่งข้อมูลนี้ได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ สรุปสั้นๆก็คือ แนวคิดเรื่องสัญญาแห่งจิตวิญญาณนี้ เขากำลังบอกว่าทุกความสัมพันธ์ ทุกความท้าทายที่เราเจอ อาจจะเป็นบทเรียนที่เราเลือกเอง ตกลงกันไว้เอง
ครับ
เพื่อให้เราเติบโตแล้วก็กลับไปค้นพบความรักที่แท้จริงข้างในตัวเรา มีประโยคนึงจากแหล่งข้อมูลที่โดนใจมากๆเลยค่ะ คือ ไม่มีใครเกิดมาเพื่อทำร้ายเจ้า มีแต่ผู้ที่ยอมรับบทนั้นเพื่อช่วยให้เจ้าจำได้ว่ารักแท้คืออะไร
ครับผม เป็นประโยคที่สรุปได้ดีมากครับ และเมื่อเราได้ลองสำรวจแนวคิดนี้กันไปแล้วนะครับ บางทีอาจจะลองนำไปสู่คำถามให้เราได้คิดต่อกับตัวเองดู ว่าถ้าเราลองมองความสัมพันธ์หรือเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตเรา ทั้งที่ผ่านมาแล้ว หรือที่กำลังเจออยู่ตอนนี้ ผ่านเลนส์ของสัญญาแห่งจิตวิญญาณแบบนี้ดูบ้าง มันจะเปลี่ยนมุมมองความรู้สึก หรือความเข้าใจที่เรามีต่อเรื่องราวเหล่านั้นไปบ้างไหม
อืม
และในตอนนี้มันมีบทเรียนหรือสัญญาอะไรที่อาจจะกำลังดำเนินอยู่ในละครชีวิตของเราแต่ละคน ที่รอให้เราเรียนรู้และทำความเข้าใจอยู่หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปมองตัวเอง แล้วก็เรื่องราวรอบตัวในมุมใหม่จริง ๆ ค่ะ และท้ายที่สุดแล้วนะคะ ตามแนวคิดที่เขานำเสนอมา การเดินทางผ่านบทเรียนพวกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปถึงจุดที่เราสามารถให้อภัยได้อย่างแท้จริงเนี่ย มันจะนำมาซึ่งการคลี่คลายของสัญญา แล้วก็อาจจะทำให้เราได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ จากข้างในว่า สัญญาได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เจ้ากลับบ้านได้แล้ว
ครับผม
ซึ่งก็เป็นการปิดฉากบทเรียนนั้นอย่างสวยงามตามมุมมองนี้เลยนะคะ